มาถามถึงเรื่องเบบีบ้างค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงคะยังยังยังอยู่ในกระบวนการไหมยังตั้งใจหรือเปล่าหรือว่า
ถอยแล้วค่ะ
ถอยแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> ถอยแล้วค่ะ
เออ
ก็อยู่บนความเข้าใจแล้วก็คือรู้สึกว่ามันมันถึงเวลาที่แบบสุดๆแล้วที่เราแบบเต็มที่กับเขามาโดยตลอดแล้วก็ตอนนี้มีความสุขกับชีวิตมากแล้วแบบนี้นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำอะไรทุกอย่างแบบสุดความสามารถของเราเราจะไม่เสียใจ
ค่ะ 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 เนอะ เออ
คือทานยาทุกอย่างนะคะ คือทั้งแบบวิทยาศาสตร์ไสยศาสตร์ไม่เคย
คือบางคนก็บอกว่าถ้าอยาก
ทำนะแต่แค่สวดมนต์ไหว้พระ
ขอ
บางคนบอกว่าถ้าอยากจะมีลูกต้องไปขโมยของเด็กมาใช่ไหมครับ
เออเออ
คือที่บ้านจะมีโกดังสำหรับของเด็กเพราะขโมยเข้ามาเต็มไปหมด
คุณขโมยมาหลายรายแล้วเหรอคะ
นายขโมยของแอปมาแล้ว
ขโมยมาด้วย
นายไปเยี่ยม
ไปคืนให้นะครับแอป
ไป
ขโมยแล้วเขารู้ตัวไหมอ่ะ
ไม่รู้นัดขโมยจริงๆ
คือวันนั้นเขากลับมาบ้านเขาก็แบบตื่นเต้นดีใจนิดนึงเขาก็แบบดูสินี่ขโมยของน้องปีใหม่มาฮะ
ขโมยผ้าอ้อมน้องมา
เรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่ทราบนะคะ คืออย่างอ้ำกับนัทเนี่ยเขาก็ได้พยายามทุกอย่างแล้ว ในวันที่ที่ที่น้องอ่ะไม่อยู่ไปวันนั้นเนี่ย
ครับ
มันเป็นวันเดียวกับที่คุณแม่ของนัทก็
ใช่ไม่อยู่เหมือนกัน
ไม่อยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะก็เป็นวันเดียวกันเลยค่ะ
อืม
คือวันนั้นคือเป็นวันที่แบบเราต้องไม่ฟังผลว่า
ค่ะ
ว่าติดไม่ติด เพราะว่ามีแบบตัวอ่อนตัวสุดท้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็พอไม่ติดปุ๊บก็แบบค่อนข้างเสียใจแบบเสียใจมากเลยแหละทั้งคู่เนาะแล้วก็แบบนัดนั้นร้องไห้หนักมากเลย
เออ เออ เออ
เพราะว่าเป็นความหวังสุดท้ายละแล้วพอสักประมาณสี่ทุ่มกว่าๆก็น้องที่เฝ้าคุณแม่ก็บอกคุณแม่
อืมอืม
คุณแม่จะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะในวันนั้นเลย
อืม
แล้วก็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 เสียวันนั้นเลยอะค่ะ ตอนนั้นซึ่งเราก็คุยโทรศัพท์ได้มีโอกาสคุยกับคุณแม่แบบ
อืม
speakerphone แล้วก็ก็คุยกับเขาว่าแม่ไม่ต้องห่วงนะก็แบบ
อืม
แบบมันไม่มีน้ำตาสักหยดหนึ่งเลยอะค่ะตอนนั้นแบบคุณอ้ำอะไรก็ดูแลทุกคนก็พุ่งไปที่โรงพยาบาลทำให้เราอะเข้าใจอะไรมากขึ้นว่า
อืม อืม
เออการที่ความอยากของมนุษย์นะเนาะคือความอยากเป็นแม่
อืม
ความที่อยากให้ให้ใครอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยความอยากอะมันทำให้เราเป็นทุกข์
อืม ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยพอเราไม่ทุกข์แล้วเราวางได้หลังจากนั้นนัดคิดได้จากการสูญเสีย
อืม
นั่นเลยมองว่าการสูญเสียกับความตายเนี่ยสอนอะไรเราได้เยอะมากทำให้เรารู้สึกว่าเข้าใจแล้วก็พอมันวางได้มันก็เลยตอนนี้เลยแบบ
อืม เออ
หมดแล้วแบบมีความสุขเข้าใจชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
คือเป็นบทเรียนที่โหดเหมือนกันวันนั้นแต่ว่าก็คือทำให้เราแบบว่า
โหด
เติบโต
แข็งแรง
เออแข็งแรง
แกร่งนะ
แบบ
ใช่ใช่แล้วก็โชคดีที่นัทก็มีคุณอ้ำมีครอบครัว
ค่ะ
อยู่เคียงข้างและให้กำลังใจตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือกว่าที่พี่นัทจะผ่านอุปสรรคความทุกข์ใจมากมายมาเนี่ยก็เพราะว่ามีพี่อ้ำถูกไหมคะ และแถมตอนนี้ยังมีหลานๆอีกที่มาช่วยเติมเต็มความสุข
ใช่หลานเยอะค่ะมันมีหลานทั้งของพี่อ้ำด้วย ลูกพี่สาวพี่น้องสาวใช่ไหมคะแล้วก็มีฟ้าโปรด
ค่ะ
ฟ้าโปรดที่ทุกคนพอรู้จักอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเขามีมีมีพิเศษขึ้นมา
อลัน
ลินอลัน
อารันอเล็กซ์แล้วก็
เล็ก แล้วก็
เปรมสี่ละใช่ไหมครับ
เปรม
ค่ะ
ฟ้าโปรดห้า
ค่ะ
มีน้องฟินิกซ์อีกเป็นผู้ชายใช่ไหมครับหก
อ๋อ
มีน้องฟีนิกซ์เนี่ยค่ะที่มามาใหม่เป็นเป็นน้องใหม่มาแรง
อืม ค่ะ
อืม
คือแบบน่าจะคล้ายๆพี่อ้ำเลยค่ะ จะเป็นแบบ
เหรอ
ตาตก
ใช่เห็นลงคลิปบ่อย
ตาเหมือนทรงเดียวกันเลยหน้าเป็นลูกครึ่งพอดีคุณพ่อเขาเป็นฝรั่งคุณแม่แล้วไปเจอกันงานบุญเนี้ยแหละค่ะ
เออเออเออ อ่า
ก็เลยแบบ
ค่ะ
มา
เออเออ
ใช่
ๆแต่คู่นี้เขาเลี้ยงเด็กเก่งจริงๆค่ะ
อืมเจอเขาที่ไรเนี่ยเขาก็แบบน่ารักกุ๊กกิ๊กแล้วก็สดใสหากันตลอดคุณมีวิธีการดูแลความรักของคุณยังไงนอกเหนือจากการให้กำลังใจการเข้าใจกันแล้วอะ
ก็น่าจะเป็นในเรื่องของแบบเนี่ยค่ะชีวิตส่วนตัวเนาะว่าการที่เรามีบุคลิกที่ดีเรามีเขาเรียกว่ากลิ่นที่มันแบบว่าอ่ะอยู่ใกล้ๆแล้วมันแบบมีความสุขมันหอม
อืมอืม อืมอืม อ่า
อืม
น่าน่าน่า
คือเวลาเราอยู่ใกล้ๆใครที่เขามีแบบเออกลิ่นที่มันหอมๆมันก็ชวนทำให้หลงไหลชวนทำให้รู้สึกว่าเออสดชื่นอยู่ข้างกันแล้วแบบเออมันไม่มันไม่ไม่ซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยเออมัน
อ่า อ่ามี
ไม่
เหมือนกับว่า
การเปลี่ยนกลิ่น
ซ้ำ
ไม่ซ้ำๆ
ไม่ซ้ำใช่มันเหมือนกับว่าเอ้ยวันนี้แบบเอ๊ะทำไมกลิ่นนี้ยังไม่เคยได้กลิ่นอะไรอย่าง
อ่
ๆอืม
เงี้ยเรา
า
เรามองว่าบางอย่างเล็กๆน้อยๆมันคือการแบบ เพิ่มเสน่ห์
เติม
อ่า
เติมให้แก่กันซึ่งผู้ชายจะชอบเรื่องของกลิ่น
เนาะ
อืมใช่
หรือเรียกว่าผิดกลิ่นนั่นเองใช่ไหมครับ
นี่ภรรยาคนเดิมเพิ่มเติมคือมีกลิ่นใหม่
<laughs> ใช่
ใช่ครับ
น่าเห็นนะ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกมันก็คือแบบน้ำหอม Madame fin ที่นัทใช้อยู่ตอนนี้ก็คือทั้งคู่เนี่ยแหละค่ะเราก็จะแบบมีหลากหลายกลิ่นให้เราได้เปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกไปเรื่อยๆอย่างเช่นถ้าเดี๋ยวยกตัวอย่าง
ค่ะค่ะ อืมอ่ะ คุณอ้ำเขาชอบกลิ่นไหนเอางี้ดีกว่า
ผมมาชอบอันนี้ครับ
คุณชอบดมกลิ่นไหนอ่ะคุณชอบดมกลิ่นไหน
ฟิน ฟิน in Black
Fen in Black
เขาจะแบบกลิ่นก็จะเป็นแบบลึกลับน่า
กับ
อ่า
ค้นหาซึ่งผู้หญิงใช้ก็จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่ง
อ๋อ
ผู้ชายใช้ก็จะเป็นอย่างนี้มันจะมันจะไม่แบบมันจะตามเขาเรียกว่าอะไรอะเคมีในร่างกายของเราหรือว่า
เออ
อืม
กลิ่นเหงื่อ
ตามเหงื่อเราด้วยเนาะ
ใช่แบบต่อมเหงื่อของเรามันก็จะเปลี่ยนแปลงซึ่งตอนนี้มันมีกลิ่นใหม่มานะคะอยากจะแนะนำก็คือกลิ่น
ฮอร์โมน
Finish นะคะเป็นสีฟ้าฉีดแล้วจบ
ฮะ
อ่าจบ
เลยดีเลย
คุณอ้ำอยาก finish ไหมครับ
เลย
<laughs> แล้วก็อันนี้ Fin in Love นะคะ Fin in Love ก็จะแบบว่าเป็นสไตล์แบบหวานๆหน่อยฉีดผสมกันนิด
อ่านี้
ผสมกันได้ทำให้กลิ่นมันไม่ตีกัน
นึง อ่า
อ่า
ปึ้งอ่า
นี่
แล้วก็ผสมกับ Finish
อ่า
ที่หอมอ่ะ
ก็
มัน
เออ
คือจริงๆ
หอม
อืม
ผสมได้หมดใช่ไหมคะ
มันรันจวนใช่ค่ะ
มันคล้ายๆแม่สีอะครับผสมกันได้
อ
เออเอ
ใช่
ื
อ
ม
อืม
มันจะรู้สึกผ่อนคลายเวลาเราอยู่ใกล้ๆนะคะแล้วเรารู้สึกว่าเออมันแบบอยากหอมอยากกอดกัน
ครับ
อ่าอ่า
แบบตลอดเวลา
อ๋อลืมไปเราออกรายการอยู่ครับ
เดี๋ยวนะพี่นัทแม้แต่เวลาอ้ำเขาออกกำลังกายหนักๆอย่างเงี้ยมันก็
ได้อยู่ไหม
ยังกลิ่นดีอยู่ไหม
ได้ได้ค่ะกลิ่นก็จะติดทนนานด้วยเหมือนนัดเวลาไปออก
อ่า
กลิ่นไม่เพี้ยนครับ
กำลังกายก็ ก็ใช้แล้วก็มันก็ติดทนนานเลยค่ะและยิ่งสมมติเราใช้คู่กับครีมด้วยนะคะพวกครีมทาผิวอะไรอย่างเงี้ยของเขาก็จะมีแบบ
อืม อืม อืม
ครีมน้ำหอมนะคะราคาไม่แพงด้วยเดี๋ยวเอาให้ดูนี่เป็นกระเช้านะคะมีเซตนี้นะคะ
อ่า
ราคาพันกว่าบาทเองค่ะคุณ
อ่า
เป็นน้ำหอมที่เป็นแบรนด์ของคนไทยเพราะฉะนั้นก็จะรู้ว่าคนไทยเราผิวเป็นยังไงอากาศของคนไทยเราเป็นแบบไหนใช่ไหมครับ
อืม อืมอืมอืม อืม
และใช้หัวน้ำหอมจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ
อืม
ใช่
จากอิฟลาด้วยเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เรื่องของความหอมนะครับ
อืม
อืมเขาก็ได้การวิจัยแล้วก็ทดลองมาแล้วจาก
ใช่ครับ
ค่ะ
สถาบันนี้นะคะข้อดี
ถ้าคุณผู้ชมสนใจต้องติดต่อไปที่ไหนคะ
ก็ถ้าใครสนใจนะคะง่ายมากเลยนะคะก็แอดไปที่ฟินหนึ่งหนึ่ง
สิบเอ็ดนะครับหรือฟินหนึ่งหนึ่งนะครับ หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้นะครับ
ที่สำคัญวันนี้เซตนี้แบบคุ้มค่ามากเลยนะคะ ที่เห็นอยู่ก็จะมี สาม กลิ่นนะคะ ที่เป็นน้ำหอมมีสีแดง สีดำแล้วก็สีฟ้า
สีสีฟ้าซึ่งเป็นสีใหม่กลิ่นใหม่นะครับ
นะคะ ใช่ถูกต้องแล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นโลชั่นน้ำหอมด้วยอีก
ครับ
สาม สีนะคะ ก็จะมีสีดำสองก็สีแดงหนึ่งในเซตนี้พันกว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ก็รีบสั่งกันดีกว่าถูกมากเลยค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าใครเจอน้ำหอมมาดามฟินที่ราคาถูกกว่านี้นี่เป็นยังไงคะพี่
ครับต้องระวังนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นของลอกเลียนแบบได้
อ่
อ่าอันนี้น่ากลัว
ครับ
าอ่าน้ำหอมมาดามฟินนี่ก็ดารงดาราใช้กันเยอะเลยนะ
มากนะคะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับก็หลายคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ในวงการก็ใช้กันเยอะนะครับ
ใช่ไหม ค่ะ
หลายคู่เลย
ซึ่งถ้าไม่หอมจริงเราก็คงไม่ไม่ไม่รับเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ฉีดทุกวันแบบนี้ใช่ไหมครับซึ่ง
ใช่แล้วก็ใช้ด้วย
ค่ะ
เรื่องความหอมใช่ไหมครับไว้ใจ
<laughs> ไว้ใจมาดามฟินแล้วก็ไว้ใจนะคะเราต้องเราต้องใช้ค่ะไม่ใช้ไม่ลองไม่รู้นะคะ
อ่า
อ่า
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณคุณอ้ำอธิชาติและก็คุณนัทมีเรียมากๆเลยนะคะที่มาร่วมแซ่บกับเราในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ